สวัสดีครับวันนี้ผมมากินไก่ย่างนะครับไก่ย่างไม้ละ5 บาทนะครับ เป็นเครื่องในย่างนะครับมีทั้งตับนะครับ มีกึ๋นแล้วก็มีเป็นโครงไก่มีย่างนะอร่อยนะครับป้าทำอร่อยมากเลยไม้ละ5 บาท ตับอย่างนี้นะครับนี่5 บาทนะครับเนี่ยสุกแล้วนะครับ ผมรอกึ๋นอยู่เดี๋ยวกึ๋นสุกนะครับนี่5 บาท เดี๋ยวรอกึ๋นสุกนี่ผมจองไม้นี้ไว้นี่ครับใกล้สุกแล้วนะครับ นี่ครับป้าขายกี่ปีแล้วครับป้าขายนี่มา
โอ้ ขายนานแล้ว
กี่ปีป้า
ลูกโตเป็นนั่น
ลู กโตหมดอ่ะ
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีนะครับป้าขายมา5 บาทครับป้าบอกว่าจะขายแพงไปทำไมคนซื้อก็ไม่ค่อยมีตังค์ นี่แหละครับ ไม้ละ5 บาท อยู่ปากซอยชุมชนสวนหลวงนะครับตรงหน้าพาต้าปิ่นเกล้านะครับนี่ครับคุณป้าขายอยู่30 ปีแล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ